สวัสดีครับทุกคนกราบสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับวิดีโอนี้ก็เป็นวิดีโอสาธิตนะครับการแก้ไข Xiaomi นะครับอาการเครื่องเปิดไม่ติดนะครับรุ่นนี้จะเจอเยอะมากเลยนะครับสำหรับตัว Xiaomi นะครับ อาการเครื่องนะครับจะเปิดไม่ติดนะครับใช้งานไม่ได้นะครับเดี๋ยววันนี้พี่จะมาทำการแก้ไขตัว Xiaomi ให้ คุณผู้ชมดูกันนะครับ ส่วน ช่องทางการติดต่อของทางร้านนะครับสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ รวมไปถึงไลน์ก็ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับแอดเอกประสิทธิ์นะครับอย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับ สำหรับเครื่องนี้นะครับก็ต้องบอกว่ามีการซ่อมมาบ้างแล้วนะครับแต่ทางร้านเราก็ยินดีและเต็มใจจะซ่อมต่อให้นะครับโอเคเดี๋ยวพี่ขออนุญาตทำการแกะเครื่องก่อนครับเดี๋ยวเราไปทำการแก้ไขตัวMi 11 กันนะครับที่เขาซ่อมกันเรียกว่า Rebond CPU นะครับ โอเคเดี๋ยวไปชมคลิปกันเลย หลังจากที่พี่ได้เมนบอร์ดออกมาแล้วนะครับในส่วน CPU ก็จะอยู่ตรงกลางนี้นะครับพี่ก็จะทำการใช้ ความร้อนนะครับในการเป่าตัว CPU เข้าไปนะครับ หลังจากที่เราเป่านะครับเราก็จะทำการสะกิดนิดๆนะครับเพื่อให้ ตัว CPU นะครับทำการหลอมเหลวนะครับหลอมละลายกับตัวเมนบอร์ดนะครับ ส่วน Xiaomi ปัจจุบันนะครับก็จะมีทั้งแบบ CPU 2 ชั้นนะครับแล้วก็ CPU 1 ชั้นนะครับ สามารถซ่อมได้ทั้ง 2 รุ่นนะครับจะมาที่ร้านก็รอรับได้เลยนะครับแถมประกันยาวนานให้ 3 เดือนนะครับหรือจะ ส่งเครื่องมาทำก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ หลังจากที่
ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของการบริหารหรือเรื่องของการเงินเพียงแต่ว่าไอ้คำสัญญาที่ฟลอเรนติโนเปเรสบอกไว้เนี่ยสร้าง Impact ให้กับัแฟนๆมากกว่าเพราะเขากำลังวาดฝันของทีมรวมดาราโลกแล้วชื่อแรกที่เปเรส
ทำตัว CPU เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ มาประกอบเครื่องเช็คเครื่องกันเลยนะคร บ มาดูกันว่าหลังจากที่ทำการแก้ไขตัว CPU เสร็จแล้วตัวเครื่องจะเปิดติดเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ
พูดถึง ก็คือหลุยส์ฟิโก้นี่แหละครับเปเรสประกาศกล้องเลยครับว่าหากผมได้เป็นประธานสโมสรผมจะพาหลุยส์ฟิโก้มาอยู่ที่เรอัลมาดริดอย่างแน่นอน
รวมไปถึงข้อมูลของเครื่องคุณลูกค้าไม่หายนะครับ โอเคเดี๋ยวไปประกอบกันเลย โอเคครับ ตอนนี้ตัวเครื่องก็เปิดติดปกติไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เขายากต่อการปฏิเสธครับ และนั่นคือเหตุผลที่ทำให้เขาย้ายมาอยู่กับเรอัลมาดริดจนทำให้แฟนๆของบาร์เซโลนาเกลียดมันด้วย
เดี๋ยวทางร้านเราจะทำการเช็คกล้องนะครับ รวมไปถึงใส่ซิม
นั่นคือบทเรียนชิ้นสำคัญครับและไม่ใช่เพียงแค่
test Wi-Fi test ทุกอย่างนะครับแล้วก็
บาร์เซโลนาทีมเดียวครับแต่มันเป็นบทเรียนของวงการฟุตบอลสเปนครับตื่นตัวมากกับดีลนั้นซึ่งบาร์ซ่าจากตอนแรกเนี่ยนะฮะมองว่าค่าฉีกสัญญาที่เขาเตรียมไว้เนี่ยมันก็แพงแล้วมันก็สูงแล้วคงไม่มีทีมไหนกล้ายื่นข้อเสนอเข้ามา
เดี๋ยวจะส่งกลับให้กับคุณลูกค้านะครับ เราจะได้ ไม่ต้องมาแก้ไขภายหลังนะครับเช็คทุกอย่างของเครื่อง เรียบร้อยนะครับ
ซึ่งถ้าว่ากันตามกฎหมายแล้วนะครับลีกของสเปนเนี่ยค่าฉีกสัญญาถือว่าเป็นสิ่งจำ
ก็สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับจะซ่อมนะครับ ก็สามารถ มาที่ร้านรอรับได้เลยนะครับ หรือกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนะครับ เพื่อติดต่อกับทางร้านนะครับว่า คุณลูกค้ามีปัญหารุ่นอะไรนะครับ ติดปัญหาอะไรนะครับ ก็ทักมาสอบถามได้เลย วันนี้ก็ขอลาไปด้วยคลิป Xiaomi นะครับ อาการเปิดไม่ติดรอรับได้เลย สวัสดีครับ